เคยปัญญาล้ำ สมาธิไม่พอ จึงทำสมถะเพิ่ม ตอนไหนจิตมีแรงก็ทำวิปัสสนา พอแรงหมดก็ทำสมถะ ทำสลับไปมาทั้งวัน ผลคือปัญญาเกิดไม่บ่อย แต่จิตรวมบ่อยขึ้น และลึกลงไปมากกว่าแต่ก่อน ข้อเสียคือตั้งใจมากเกินไป โลภอยากให้จิตรวมลึกๆ ทำให้บางทีไปแทรกแซงจิต รู้สึกได้ว่าเดินมาถูกทางแล้ว ขอคำชี้แนะค่ะ
ถูกทางแล้วไปฝึกอีก ทำอีก เบอร์หนึ่งอย่าเพ่งเงาเพ่งเงานะรู้สึกตัว สติอ่อนไปนิดนึงแล้ว มันจะถลำออกไป เบอร์หนึ่งอะนะระวัง เบอร์สองระวังอีโก้นะ ต้องระวัง กูเก่งเหลือเกินกูดีอะไรเงี้ยต้องระวังนะ เบอร์ห้ายังเพ่งนะตัวนี้ยังเพ่งอยู่ ปล่อยให้จิตมันทำงาน